เอา เพิ่นคือว่าจังซั่น
นั่นล่ะเฮ็ดบุญจะปรารถนาเนี่ยอยากได้ตอบแทนเฮ็ดจากใจแล้วมันจะไหลมาเอง
ไม่ไง
ฮะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้เฮ็ดบุญหาผัวเจ้าเขาก็เฮ็ดบุญหาผัวลูกไป
นี่ผัวกู
เท่านี้ เอาจังสิเจ้าจ้างหมอลำจะได้อีหยังมาแน่
ได้อย่างมาตีได้อย่างมาจะมาสวดถาเบิ้งโลด
จ้า เอา หมอลำเจ้าจะได้มาสิ
จ้างมาแล้ว
เอาข่อยก็จ้างมาด้วยกันดิ
ตีกูสร้างว่าเถอะ ถาเบิ้งเข้าไปจะถือ
น กจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าไม่เหงาเพียงไร นกจ้าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงา เศร้าสุข นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ เขาจากไกลอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควงนี้ไป ไม่ลา ขอบคุณค่ะ เปิดตำนานไข่คานมง สู่ลูกทุ่งยอดนิยมผู้ชมเอ่ย ฟังสตริงยอดฮิตดีไหมเอ่ย
นี่
ที่ท่านเคยขอมากลากลีลา กว่าจะเป็นนกน้อยในวันนี้ กว่าจะเป็นนกน้อยที่ท่านเห็น กว่าจะเป็นนกน้อยแสนลำเค็ญ กว่าจะเป็นห่อนกฮูกตาโต
โอ้ย
ไม่ไง
กูลงนะ
อันหมอลำไม่ไงไปจ้างมานั่นบ่นี่
แต่ว่าเจ้าสลับไปจากสำนักงาน ลาเดี๋ยว
แม่อยากคะคุณแม่
เอา จะได้ว่าพ่อน้องหูตาโต ว่าเป็นน้อยเสืออีสานอุไรพ่อนั่นบอกอยู่เนี่ย
บอละค่ะคุณแม่
เอา
กระเบื้องหุ่นหนูสิคะคุณแม่ค่ะ
โอ้ ก็สูงตลาดไฟสีดับ
นกน้อยว่าซั่นกูว่ามันนกหิโปกอีปอบมึง ปุ๊กตู่ปุ๊กตู่ในป่าเขาอีผีมึงเอ้ยเนาะ
หมอลำบัตี
ค่ะ
ลำทำนองใดล่ะเนี่ย
หมอลำขอนแก่นค่ะแม่
ขอนแก่น
ค่ะ
ลำเปลี่ยนบ่
ลำเป็นตัวเมียสุรนตายเขาอยู่วัดคุณค่ะ
ตายเอาลองรับให้เมียฟังมากระดูก
แล้วว่าดีมองไหม
เราเป็นที่ดีตลอดไปไง
อะไรนะ ตะลุงพี่ หลวงพี่บ่ยินดีว่าบางตีเก่าค่ะ จะเบาต่อพนังกันนา
หน้ากับเสียงมาบ่เข้ากันแท้
หลวงพี่
ฟังแต่เสียงมันเอา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย แล้วมึงสิมาโศกมาเสามึงสิมาโศกหาบรรพบุรุษมึงติอยู่นี่ถามได้บันทอน ฮะ สาวอุกสาวอุ้ยมึงสิมาโศกอยู่นี่วันตี มึงเบิ่งได้เบิ่งเวลาจักทุ่มจักย่ามแล้วฮะจักทุ่มจักย่ามแล้วหมอลำเขาสิเตยเขาสิยาว เว้ย
แล้วมาที่มองไป
เอาละ ไปไงล่ะบัด
อะไรนั้นก็หลวงพี่
เอาละเอาละ
หลวงพี่บ่ยินดี
โอ้ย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 
หยุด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 
ย่าแจกกูว่าดูหลายเว้ย โพดโพดซะเว้ย
เป็นไผจะมาถีบหมอลำข่อยมาจัดของ
ฮะ
เป็นผู้ใดจะมาถีบหมอลำข่อย
เจ้าหูบ่ว่ามันข่อยเป็นไผนี่ฮะ
ผู้ใดจะไปหูน้องเป็นผู้ใดล่ะเนี่ย
นี่หมอลำซิ่งอันนี้เวลาหมอลำซิ่งหลังจากที่ถูกไปเป็นของหมอลำซิ่งอย่างเดียว
หมอลำซิ่ง
เจ้าภาพเนี่ยใจสปอร์ตจ้างมามึงสิมาลำหาสเต็กอยู่อย่างอยู่นี่ ลำคาญเว้ย
อะไรอีก
ไอ้จะมาหมอลำซิ่งต่อค่ะ
นี่ยังอยู่บ่
แต่หมอลำเพี้ยนเต่าเดี๋ยวใช้ยำยางปะนี่ไปหมดพี่จะต้องเปลี่ยนนะลูก
มันสิมาท้องหกท้องแปดนี่อย่างกันยังมาหมอลำซิ่งนี่แหม่ช่วงเวลานี่ต้องเป็นหน้าที่ของข่อยอย่างเดียวหมอลำซิ่ง
บ่เสียดอกสิ่งไม่ต้องสั่นเห็นเห็นคนคน
ฮะ
ต้องเห็นเห็นคนคน
ใส่จังสี่มันก็ลำได้
บอมันบอกคือหมอลำซิ่ง
ว่าจะเป็นหยัง
ว้าย เอา
มึงจะเอาสั่นซ้ำใด
มันรวดเร็วทันใจแต่ห้าเดียว
ฮะ
บ่ท่านเสียมาต้องพิสูจน์
ไม่ยังอยู่บัดนี้
มาต้องรับได้สอยได้
แม่
เอ้ย
แม่สิมาซอยอยู่ติแล้วนี่
เอา
ซอยซอย นกแต่อย่าไปขามันเด้อ
เป็นอย่าง
มันสิบ่มีหมองซอย
โอ้ย
เอานกแต่ตายไปแล้วเที่ยวนกอย่างมาสอย เว้ย
เริ่มเชียร์แล้ว
เสียไป
เอาเงาให้ไปจะเชียร์ตัวมาเดียว
ยาวแล้วติ
เงาเลย
มิวสิก เนี่ยเห็นบ่ ที่บ้านตรงนั้นแต่ก็ยังเรื่องก็สิหาวนอนแล้ว เอาเด้อคนนั้นละพอเอาเด้อคนนั้นละแม่วันนี้จะบอกทางของนี้ปัดที่ไปเดียวเดียวทองไปนอนเดินนะ เดิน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 
หวี
จังหวะที่อาจารย์นักดนตรีถามว่าต้องรับปากรับไปเลย
อ่อนซ้อนปาก
เอาได้ละคนนี้ละพอคนนี้ละพอคนกันคนกันมาคนอยากโอเดียวเอาไปนอน เดิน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  ยุคสามอาจารย์นักดนตรีขา อยากเรียนต้องตัวลูกตาหาสีกล้วยสีกล้วยเลย
ทำอยาก
ว่ามันแต่ละก็เราอองดาวเสียงนกหวีด คนเดียวแล้วคนนั้นละพอที่ทำจะบอกทางผู้ทำที่ คนแค่คนแจกคนแล้วโอ้เดียวหน่อยหน่อยเยอะคนเยอะคนเยอะนาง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 
เอาทำแม่ ของมึงกับของกูพระสิงใหญ่ก็กันขี่กระทุนนั่นน่ะ
ยังอีกวันนี้
ยุดฟังนี่ก็ขากมานี่ยุดฟังพูดกับขากไปพูดมาขากกันดอกเนี่ยแท้
เอากูสิข้างไปใส่กับสร้างกูเปียกขี่กระเทิงกูตัว แม่กูสิข้างไปหอโรงเรียนยังสิสุดากับสร้างกูเป็นยังไงง่ายขี่กระเทิงกูเป็น กูสิข้างถิ่นใช้มันสิหนักโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังแม่กูสิข้างไปร้านค้าทางนี้มันจะเป็นยัง มันหนักหัวไผ่มันตอน
เป็นหาย กับบ่หนักดอกค่ะ
เสียไปว่าหมอลำซิ่งบัดนี้
เชื่อแล้วค่ะ
เสียแล้วตี
แต่ว่าเสียกูถูกไม่ได้
หนีบัดนี้
กูตาย
เบิดยกสามแล้วเหลือลำล่า
ปานที่เหลือหัวตายอารมณ์เนาะ
ผมจะเกียรติ ละลังละลัง วันทองที่ใจมา สั่งทำละลง ใจ
ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวได้วะ ที่เป็นตาแซ่บให้ ลูกคิดหลายๆในเด้อเด้อนะ ไปกินลูกชิ้น
หนาวมาคุณฟังเรามาเงือกดอกหนาวรับขาดยังเล็กผมสุขพยายามไปนอนกันเจอพระหนาวอยู่สุขแบบว่าหายมันเป็นไงดูว่าตุ้ม ไอ้ใจ วันดีมันเอาใจ วันดีมันเอา
บ่แซ่บ
โอ้ย มาเจอมึงแล้ว อันนี้ในวันทอง